สวัสดีฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนในการทำ Neon Lighting Effect ใน Photoshop กันนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ย ให้เราทำการสร้าง layer ขึ้นมาใหม่ก่อน เพื่อที่เราเนี่ยจะแก้ไขหรือว่าทำการ Photoshop ใน layer นี้นะฮะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็ทำการตั้งชื่อให้มันซะหน่อย จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ให้ ตัวคุณเองเนี่ยเข้าใจได้ง่าย ส่วนตัวผมเนี่ยจะตั้งมันว่า main line โอเค หลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปที่ เครื่องมือแปรงหรือว่าเครื่องมือบัตรนะครับ ก็คือตัวนี้ หรือกดคีย์ลัดก็คือตัว B เราจะมาทำการ ปรับขนาดไซส์ ของ ตัวบัตรกันก่อน ที่มันจะเกิด เส้น เราอาจจะลองวาดดูก่อนก็ได้ครับ นี่ขนาด 10 เราโอเคหรือยัง ให้มันเหมาะกับ ตัวสเกลงานหรือว่า ตัวขนาดของเราที่เราต้องการนะครับ ลองปรับดู 90 โอเคไหม โอเค สำหรับตัวงานของผมเนี่ยน่าจะค่อนข้างประมาณสัก 10 กำลังโอเค โอเค หลังจากเราตั้งค่าไซส์ของตัวบัตรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะทำการลงมือวาดและ เครื่องมือที่เราจะใช้วาดเนี่ย ก็คือเครื่องมือเพนนะครับ หรือว่าตัว P คีย์ลัดก็คือตัว P ตัวนี้ โอเค หลังจากเราเลือกเครื่องมือเพนแล้ว เราก็จะมาทำการวาด เส้นที่เราอยากได้กันนะครับ วาดเข้าไป วาดเข้าไป โอเค หลังจาก เราได้วาดรูปตามที่เราต้องการเสร็จแล้วเนี่ย ให้กดคลิกขวา1ทีครับ แล้วก็เลือกคำว่า Stroke Path ส่วนตัวนี้ให้เลือกคำว่าบัตรนะครับ หรือแปรงที่เราทำการตั้งค่าไว้ หลังจากนั้นกดโอเค เราก็จะได้เส้นสีขาวที่ตามเส้นที่เราวาดไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการลบเส้นสีฟ้าๆนี้ออก โดยทำการคลิกขวา1ที แล้วก็ delete path ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเส้นสีฟ้าก็จะหายไป ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราจะทำการ Copy Layer ตัวนี้ขึ้นมา โดยการกด Ctrl J ครับ หลังจาก Copy เสร็จแล้ว เราจะมาทำการแก้ไข Layer นี้นะฮะ แล้วก็ให้ไปที่ Filter Blur แล้วก็เลือก Gaussian Blur ครับ สังเกตไหมครับว่าตัวที่เราเพิ่งวาดไปเนี่ย จะมีสีขาวจางๆออกมาจากเส้นที่เราวาดไว้นะครับ เริ่มเป็นนีออนขึ้นมานิดหนึ่งแล้ว หลังจากนี้เราก็สามารถปรับ ค่าตรงนี้ได้ มันจะเพิ่มขนาด เห็นไหมฮะ โอเค ผมแนะนำให้เป็นประมาณสัก 20 หรือ 30 ประมาณนี้ โอเค หลังจากนั้นให้เรากดโอเค เราก็จะได้ นีออนขึ้นมานิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราไปทำการเลือก layer ที่เราทำไว้ แล้วก็ double click ที่ layer ตัวนี้ครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มา หลังจากนั้นให้เราไป เลือก Outer Glow นี่ครับ คราวนี้ตัวนีออนของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามสีที่เราเลือกครับ อย่างของผมเนี่ยมันเลือกไว้เป็นที่สีฟ้า เส้นนีออนของเราก็จะเป็นตัวสีฟ้านะครับ เราสามารถเลือก ตามใจชอบได้เลยว่าเราจะเอา นีออนสีอะไร นะครับ สีฟ้า สีน้ำเงิน หรือสีม่วง โอเค หลังจากเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยให้ทำการกดโอเค ตอนนี้ อาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะจางๆลงไปหน่อย อยากได้เข้มมากกว่านี้นิดนึง เราก็มาทำการปรับ opacity ครับ ให้มันดูเข้มมากยิ่งขึ้น หรือให้มันดูนีออนมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าใครอยากแบบ นีออน แบบนี้เลยก็ปรับเต็มไปเลยฮะ ของผมนี่จะเอาสักประมาณ 50 แล้วกัน ให้มันไม่เข้มจนเกินไป โอเค แล้วก็เราสามารถปรับค่าตัวนี้ได้ครับ มันก็จะเพิ่ม ตามที่เราปรับเลย อย่างตัวนี้ก็จะเพิ่มกรอบ ขนาดไซส์ก็จะเพิ่มขนาดความนีออนหรือความออร่าที่ออกมาจากเส้นครับ ว่าเราอยากได้ยังไงเราก็ปรับตามใจชอบหรือตามเหมาะสมกับงานของเราเลย โอเค ปรับไปสักประมาณนี้ หลังจากนั้นให้กดโอเคครับ เราจะได้เส้นนีออนของเราเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะทำนีออนเนี่ยที่ไม่ใช่เส้นสีขาว เราก็ สามารถทำได้นะครับ โดยมาที่ ตรงนี้แถบสีตรงนี้ เลือกสีตามที่เราต้องการอย่างเช่นผมเลือกสีเขียวแล้วกัน แล้วกดโอเค แล้วก็ทำการสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาครับ เหมือนเดิมเลย เราก็กด Pen เพื่อทำการวาด วาดไปครับ โอเค เสร็จแล้วก็คลิกขวา Stroke Path Brush โอเค ก็คลิกขวาอีกหนึ่งทีเพื่อทำการ delete เส้น ครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วทำการ copy layer เลือก layer นี้ เลือก layer copy ไปที่ filter blur Gaussian blur โอเค กดโอเค แล้วก็ไปที่ layer แรกที่เราวาดนะครับ ดับเบิลคลิก กด outer glow โอเค มันก็จะเป็นเส้นสีตามที่เราต้องการ นะครับ กดโอเค ลองวาดไปเรื่อยๆครับ ตามที่เรา อยากได้เลย ภายในงานของเรา มันจะทำยังไง เพิ่มความสีสันให้กับงานยิ่งขึ้น โอเค เปลี่ยนสี ผมอยากได้สีอื่น เอา สีเหลืองแล้วกัน โอเคครับ คลิกขวา Stroke Path Brush Delete เหมือนเดิม โอเค คราวนี้เราจะไปกันอย่างไวๆนะครับ Copy Filter Blur Gaussian Blur โอเค เพราะว่าเราตั้งค่าเสร็จแล้ว แล้วก็ ตั้งแต่ตัวแรกที่เราทำก็กดโอเคเหมือนเดิม ไปที่ layer นี้ แล้วมันคลิก Outer Glow คราวนี้มันจะเป็นของ ตัวนี้ เราอยากเปลี่ยนสีให้ตามสีที่เราเลือก กดตัวนี้ครับ ก็เลือกจิ้มสี ที่เราเส้นที่เราวาดไว้ โอเค เพียงเท่านี้ เราก็จะได้สีตามที่เราต้องการแล้วครับ โอเค ก็เป็นทำการเสร็จเรียบร้อยสำหรับ Neon Lighting Effect ใน Photoshop นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ